สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตามช่อง GradDuet ของเรานะคะ ในวันนี้อาจารย์มีคลิป เล็กๆนะคะที่อยากจะมาแบ่งปันสำหรับ บรรดาอาจารย์ทั้งหลายนะคะที่อาจจะหมดไฟในการทำวิจัยนะคะหรือว่านักศึกษาที่อาจจะไม่เข้าใจว่าเราจะทำวิจัยไปทำไมนะคะวันนี้อาจารย์อยากจะมาลองแชร์ดูค่ะว่าการทำวิจัยเนี่ยนะคะมันเป็นส่วนที่ช่วยให้เราเนี่ยสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ หลายๆคนใช่ไหมคะก็มักจะคิดว่าการทำวิจัยเนี่ยนะคะเป็นไปเพื่อ คณะเราบังคับนะคะหรือว่ามหาลัยเราบังคับนะคะเป็นสิ่งที่มาจากความที่ว่าถูกบังคับให้ทำโดยที่บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไรนะคะแล้วก็บางทีก็รู้สึกอึดอัดใจกับเรื่องที่ว่าถูกต้องบังคับให้ทำต้องมี เค พี ไอ อะไรต่างๆนะคะแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะชวนคุยนะคะให้ให้พวกเราลองเปลี่ยนมุมมองกันนะคะว่า จริงๆแล้วการวิจัยนะคะมันเป็นไปเพื่อตัวของอาจารย์เองเพื่อตัวของเราเองเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจตรงจุดนี้นะคะเราก็จะไม่เกิดแรงบันดาลใจอย่างแท้จริงในการทำวิจัยนะคะ ดังนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน mindset แล้วก็ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการทำวิจัยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ build expertise นะคะก็คือเป็นการสร้างความเชี่ยวชาญหรือเป็นการสร้างความแข็งแกร่งทางวิชาการให้กับตัวเราเอง นะคะเวลาที่เราจะทำวิจัยนะคะเราไม่ต้องไปคิดถึงอย่างอื่นก่อนเลยนะคะ เอ่อไม่ต้องไปคิดถึงว่า โอ้ประโยชน์มันจะไปตกกับคนนั้นคนนี้เพื่อสังคมเพื่อนั่นเพื่อนี้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้นก่อนเลยก็ได้นะคะคือคิดเริ่มต้นก่อนเลยค่ะว่าการทำวิจัยเนี่ยมันเป็นการสร้างตัวเราโดยแท้จริงเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราจะอยู่ในแวดวงวิชาการเนี่ยค่ะเราจะปฏิเสธเรื่องการต่อยอดความเข้มแข็งทางวิชาการไม่ได้เลย นะคะแล้วก็การกระบวนการทำวิจัยเนี่ยค่ะเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะในการที่จะช่วยเราเนี่ยสร้างฐานความเข้มแข็งหรือความแข็งแกร่งทางวิชาการนั้นได้นะคะ โดยที่ ขณะที่เราทำการวิจัยโดยที่เราเพียงแต่คิดเพื่อให้สร้างฐานของความเข้มเข้มแข็งและความแข็งแกร่งในตัวของเราเองเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่ามันจะเกิดผลที่ได้เนี่ยต่อเนื่องตามต่อมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะซึ่งมันจะเกิดผลอะไรบ้างนะคะอาจารย์อยากจะเอามาแบ่งปันกันนะคะก็คือ หนึ่งเลยนะคะผลที่เกิดจากความที่เราพยายามที่จะทำวิจัยอย่างมีความหมายเนี่ยนะคะอันดับแรกเลยมันจะส่งผลต่อตัวเราเองนะคะก็คือ เราจะได้รับการพัฒนาตัวเองโดยปริยายเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราทำวิจัยเนี่ย เราต้องมีการค้นคว้า เราต้องอ่าน เราต้องวิเคราะห์ เราต้องคิด ต้องประมวลใช่ไหมคะ ขบคิดอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นมันปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ามันจะเป็นโอกาสในการที่เราจะได้สะสมเพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆ โดยปริยายเลยนะคะ เราจะก้าวทันยุคสมัย แล้วก็เกิดความมั่นใจในตัวเองว่า เอ้ย เราก็ทำได้แฮะนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ เราก็จะมีความรู้ความเข้าใจสะสมในตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะ พอเรามีงานวิจัยปุ๊บเนี่ยค่ะ สิ่งที่ตามมาจากการวิจัยก็คือเราจะมีผลงานตีพิมพ์ได้ง่ายขึ้น เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าขณะที่เราทำการวิจัยไปนะคะ จนเราได้ผลการวิจัยออกมาเนี่ย มันเหมือนกับเราเนี่ยจะเริ่มมี material ในมือ ที่เราจะมองเห็นประเด็นนะคะ ว่า เอ้ย ประเด็นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใช้ในการตีพิมพ์ได้นะคะ แถมมีเนื้อหาให้เราเอาไปใช้ตีพิมพ์ได้ด้วยนะคะ หรือบางทีเนี่ยแค่เราได้อ่านทบทวนเยอะๆมาเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะเห็นประเด็นที่จะสามารถนำที่จะมาเขียนบทความทางวิชาการได้นะคะ ดังนั้นผลที่ตามมาก็คือเราจะมีผลงานตีพิมพ์ มี paper ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น จากการที่เราทำวิจัยนะคะ แล้วมันก็จะต่อเนื่องมาถึงเรื่องของความก้าวหน้าในวิชาชีพของเรา เพราะว่าเมื่อเรามีผลงานตีพิมพ์มันก็เหมือนกับเป็นการที่เรียกว่าเป็นการ secure ตำแหน่งงานของเราด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่า มหาลัยเนี่ยก็จะอยากให้เราอยู่ต่อ เพราะว่าเรามีผลงานการตีพิมพ์เยอะใช่ไหมคะ มหาลัยเนี่ยตอนนี้ก็คือนับในเรื่องของการตีพิมพ์เนี่ยเป็นหลักอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะ secure ตำแหน่งงานของเราได้โดยอัตโนมัตินะคะ นอกจากนี้เนี่ยบางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ มีการให้ค่าตอบแทน ในการตีพิมพ์เรานะคะ ซึ่งก็เสมือนกับเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันในการที่จะทำให้เราเนี่ย ได้ผลพลอยได้นะคะ จากการที่เราพยายามพัฒนาตัวเองด้วยการทำวิจัยนะคะ หรือ ถ้าเรามีผลงานมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เวลาที่เราได้รับการประเมินเนี่ยนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยผ่านการประเมินได้มากขึ้นด้วยนะคะ สิ่งสำคัญประการสุดท้ายที่มีผลต่อตัวเองนะคะ ที่อาจารย์มองเห็นนะคะ พวกเราเองเนี่ยฟังแล้วอาจจะมองเห็นประเด็นอย่างอื่น เพิ่มเติมมากกว่าอาจารย์ได้ด้วยซ้ำนะคะ ถ้าใครมีอะไรก็แชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญต่อตัวเราเองอย่างหนึ่งที่เราจะได้รับแน่นอนเลยนะคะ จากการที่เราพยายามที่จะเพิ่มพูนความรู้พัฒนาตัวเองผ่านการวิจัยก็คือการเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะคะ เพราะว่ายิ่งเราสะสมความรู้มากขึ้นมากขึ้น มันก็เท่ากับว่าเราจะมีความชำนาญและมีประสบการณ์ในด้านนั้นมากขึ้น เราจะเป็นที่รู้จักในศาสตร์นั้นนะคะ หรือว่าเรียกว่ามีนิชของตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงนะคะ มีคุณภาพ แล้วก็มีความแข็งแกร่งทางวิชาการมากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในขณะที่เราเนี่ยเพียงที่จะมุ่งทำวิจัยเพื่อพัฒนาตัวเองเนี่ยนะคะ แต่กลายเป็นว่าผลที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เรามุ่งที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองเนี่ยมันกลับส่งผลดี ต่อเนื่องไม่ใช่แค่ตัวเรานะคะ ว่า คนที่จะได้รับผลที่ ตามมาเป็นอันดับแรกเลยก็คือ ผลต่อนักศึกษาที่เราแคร์ที่เราอยากจะมีส่วนในการสร้างเขาขึ้นมาเนี่ยนะคะ ผลเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือว่า เราจะได้ความองค์ความรู้ไปสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะในการวิจัยที่เราเองเนี่ยก็เพิ่มพูนให้ตัวเราเองใช่ไหมคะซึ่งมันมาจากประสบการณ์ที่เราทำวิจัยมาเนี่ยนะคะเราอาจจะเคยโดนผู้ส่งคอมเมนต์มานะคะเอ่อเราก็สามารถที่จะมองเห็นในจุดที่ว่าเอออะไรบ้างที่จะต้องปรับเราก็เอาสิ่งนั้นเนี่ยไปใช้สอนนักศึกษาต่อไปได้นะคะ ขณะเดียวกันเนี่ย นักศึกษาก็จะมีพื้นที่ในการเรียนรู้เพราะว่าเมื่อเราทำวิจัยนะคะเราก็จะมีโอกาสที่จะเปิดพื้นที่ให้นักศึกษาเข้ามาร่วมในกระบวนการวิจัยของเราเช่นช่วยเก็บข้อมูลนะคะมีส่วนร่วมในกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลเห็นในกระบวนการเขียนรายงานวิจัยอะไรต่างๆนะคะซึ่งเขาก็จะมีพื้นที่ในการเรียนรู้เหล่านี้เมื่อเราทำวิจัยแล้วเขาเองเนี่ยก็จะได้ฝึกทักษะ ในการทำสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นนะคะในด้านทางวิชาการที่ทำให้เขาเนี่ยเติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น การที่เราได้ทำวิจัยแล้วก็ส่งต่อไปส่งผ่านการเรียนรู้เหล่านี้ไปถึงนักศึกษาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการสร้างและพัฒนานักศึกษาให้มีทักษะทางด้านวิชาการมากขึ้นให้เขาเก่งขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นการที่เราเนี่ยเตรียมที่จะส่งต่อคนที่มีคุณภาพเนี่ยนะคะให้กับสังคมเมื่อเขาออกไปเขาก็จะสามารถที่จะไปผลิตผลงานที่มีคุณภาพต่อเนื่องต่อไปได้อีก นะคะและที่สำคัญค่ะ เอ่อเราก็จะสามารถเป็นตัวแบบที่ดีให้นักศึกษาเนี่ยได้เห็น ในกระบวนการทำวิจัยร่วมกับเราเนี่ยนะคะเขาก็จะได้เรียนรู้ทั้งทักษะ ในด้านวิชาการรวมถึงได้เรียนรู้ทักษะทางด้านชีวิตนะคะอย่างเช่นเขาอาจจะได้เห็นว่าอาจารย์เนี่ยต้องใช้ความพยายามเนาะต้องใช้ความขยันขันแข็งหมั่นเพียรต้องใช้ความอดทนในเวลาที่อาจารย์ท้อนะคะอาจารย์ลุกขึ้นมาสู้ได้อย่างไร นะคะหรือช่วงที่เราจะต้องแก้ปัญหาเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปเขาก็จะได้ตัวแบบที่ดีนะคะเป็นแรงบันดาลใจเป็นไอดอลที่จะทำให้เขาเนี่ยเอ่อ อยากที่จะเดินตามเราแล้วก็พัฒนาตัวของเขาเองต่อไปด้วยเช่นกันนะคะ ผลต่อเนื่องที่จะตามมาโดยอัตโนมัติอีกอย่างหนึ่งเพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนความคิดในการวิจัยนะคะว่าเอ่อเราทำวิจัยเพื่อพัฒนาตัวเองแต่กลายเป็นว่าผลเนี่ยมันจะได้ต่อสังคมด้วยโดยโดยปริยายเช่นกันนะคะก็คือเมื่อเราได้องค์ความรู้ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยนะคะสังคมก็จะสามารถได้หยิบ องค์ความรู้เหล่านี้นะคะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เป็นการที่เราเนี่ยส่งต่อความรู้เหล่านั้นเนี่ยนะคะไปยังสังคมแล้วก็ความรู้เหล่านั้นเนี่ย ถ้าการทำวิจัยของเรามาจากพื้นฐานของการพยายามที่จะเลือก หัวข้อวิจัยแล้วก็โจทย์ปัญหาที่มัน ตอบสนองความต้องการของสังคมได้เนี่ยนะคะ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาให้กับสังคมหรือตอบโจทย์สังคมได้ด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะในขณะที่สังคมหยิบผลงานวิจัยของเราไปใช้แก้ปัญหานะคะ เอ่อ มันก็จะต้องมีส่วนหนึ่งส่วนใดที่สังคมได้รับการปรับปรุงหรือพัฒนาขึ้นจากงานวิจัยของเรา ซึ่งมันก็จะทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้นโดยปริยายนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอย้ำนะคะว่า สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องมาจากการที่เราเรียนรู้เทคนิควิธีการแล้วก็การทำวิจัยที่มันมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายออกมาด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราคิดว่าการทำวิจัยเนี่ยนะคะเป็นเพียงแค่การทำตาม requirement ของหน่วยงานก็ดีนะคะหรือถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยเราคิดว่าเราทำวิจัยเพียงเพราะมันเป็น requirement ของการที่เราจะต้องจบระดับบัณฑิตศึกษาเท่านั้นเนี่ยนะคะถ้าเรามี mindset แบบนี้ค่ะเราก็จะไม่สนุกกับการทำวิจัยค่ะเราก็จะรู้สึกเบื่อ เนาะรู้สึกเหมือนถูกบังคับอะค่ะอะไรที่รู้สึกถูกบังคับเราจะไม่สนุกกับมันเลยนะคะแล้วเราจะไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราทำงานอย่างมีคุณค่าแล้วก็มีความหมาย ดังนั้นนะคะเราจึงควรจะเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะว่าการทำวิจัยนะคะมันเป็นการสร้างตัวตนที่ดีของเรานอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังเป็นการสร้างตัวแบบที่ดีให้กับคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ชิดกับเรานะคะแล้วมันก็ยังเป็นการสร้างตัวต่อที่จะต่อเนื่องไปยังสังคมรอบข้างที่เขาจะได้รับประโยชน์จากการที่เรามี passion แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการทำวิจัยที่ดีด้วยค่ะ พอเราเปลี่ยน mindset ได้แล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะคะก็คือว่าการวิจัยเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากอย่างที่เราคิดเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปนะคะเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะคะมันมีตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานวิจัยได้อย่างลื่นไหลสะดวกแล้วก็ง่ายดายเนี่ยอยู่หลายสิ่งหลายอย่างมากนะคะเอ่ออย่างเช่นบางทีเรา อาจจะไม่อยากทำวิจัยเพราะว่าตอนที่เราเรียนมาเนี่ยโอ้โหเราเบื่อมากเลยกว่าเราจะหา literature ได้หา literature มาได้นะกว่าเราจะแบบเปิดอ่านแต่ละชิ้นจะอ่านแล้วจะบันทึกโน้ตสิ่งที่เราคิดระหว่างที่เราอ่านหรือกว่าเราจะสรุปกว่าเราจะเรียบเรียงทุกอย่างให้มันอยู่ในที่เดียวกัน แล้วก็ตอนลงมือเขียนอีกล่ะกว่าที่เราจะ อ้างอิงมาเขียนทำบรรณานุกรมอะไรต่างๆให้มันตาม format โอ้ยทุกสิ่งเป็นเรื่องยุ่งยากหมดเลย อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์ทุกคนที่คิดเช่นนั้นอยู่เนี่ยนะคะเปลี่ยนมุมมองนะคะหรือแม้แต่นักศึกษาเองก็ตามอยากให้เปลี่ยนมุมมองค่ะเพราะว่าตอนนี้ในการทำวิจัยอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรามีตัวช่วยหลายอย่างเลยที่จะ ทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างง่ายดายแล้วก็สะดวกมากขึ้น ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำวิจัยได้อย่างสนุกนะคะ ทั้งเรื่องของการค้น literature ก็สนุกค่ะ การอ่าน literature ก็สนุกนะคะ หรือว่าการหา gap ในการวิจัยเมื่อเราหาเจอ โอ้ มันท้าทายมันสนุกจังเลยนะคะ หรือแม้แต่เมื่อตอนที่เราลงมือเก็บข้อมูลแล้วนำมาวิเคราะห์เพื่อจะตอบให้ได้ว่าโจทย์คืออะไร เหล่านี้กลายเป็นเรื่องสนุกได้หมดเลยนะคะ หรือแม้แต่ตอนที่เราเนี่ยตีพิมพ์ผลงานเนี่ยจะตีพิมพ์ผลงานเนี่ยนะคะ มันก็มี pattern บางอย่างนะคะ ซึ่งถ้าเราเรียนรู้แล้วเรา follow มันเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ดำเนินงานเหล่านั้นได้ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็ คิดว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ ดังนั้นกลับไปที่ว่าการที่เราจะสร้างตัวตนที่ดีได้ แล้วก็ต่อเนื่องไปยังการเป็นตัวแบบและเป็นตัวต่อที่ดีได้เนี่ย เราก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญในนิชของเรานะคะ หรือในพื้นที่ในสาขาความชำนาญการของเราให้ได้ก่อนเนี่ยนะคะ ซึ่งการที่เราจะ build expertise หรือสร้างความเชี่ยวชาญได้เนี่ยค่ะ แน่นอนค่ะ ฐานเราจะต้องแน่น นะคะ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ถึงแม้ปัจจุบันอาจจะมีคนที่ดูเหมือนเชี่ยวชาญอยู่เยอะ เพราะว่าเขารู้จักใช้สื่อหรือว่ารู้จักสร้างภาพนะคะ แต่ว่าความฐานแน่นเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมั่นคงอยู่ได้ ไม่ว่าจะคนอื่นจะใช้วิธีอะไรก็ตามนะคะ ถ้าฐานไม่แน่นเนี่ยค่ะ สุดท้ายมันก็จะสั่นคลอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะเข้มแข็งทางด้านวิชาการนะคะ เราต้องบิวฐานของเราให้แน่นก่อนนะคะ แล้วถ้าจะทำฐานให้แน่นเนี่ยทำได้ยังไงนะคะ เราก็ต้องมาดูนะคะว่าฐานแน่นเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ อาจารย์คิดว่าสามารถที่จะสรุปได้ว่าสิ่งที่ทำให้เราฐานแน่น เพื่อนำไปสู่การสร้างความเชี่ยวชาญ หรือความเข้มแข็งของเราเนี่ยนะคะ มีสองตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญอันสองอันใหญ่ๆเลย ก็คืออันแรกนะคะ คือคลังความรู้ภายนอกนะคะ ที่เราจะต้องรู้จักแล้วก็ สามารถที่จะเข้าถึงมันได้ได้โดยสะดวกง่ายดาย แล้วก็อันที่สองก็คือองค์ความรู้ที่อยู่ในตัวเรานะคะ การเชื่อมต่อระหว่าง การที่เราจะเอาความรู้จากคลังภายนอกเข้ามาเป็นความรู้ที่ฝังแน่นในตัวเราเนี่ยแหละค่ะ กระบวนการเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันเชื่อมต่อกันยังไง แล้วมันจะทำให้เรานำไปสู่ ความเชี่ยวชาญที่เราต้องการได้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่ามันเชื่อมกันยังไงนะคะ การที่เราจะสร้างความเชี่ยวชาญได้แน่นอนนะคะ ความรู้เหล่านี้มันไม่ได้อยู่ๆเราก็จะเกิดขึ้นมาในตัวของเราได้นะคะ มันต้องมีความรู้ที่เป็นคลังอยู่ข้างนอกนะคะ ซึ่งคลังความรู้เหล่านี้มันก็มีอยู่รอบตัว แล้วก็มันก็มีอยู่นานแล้วนะคะ บางส่วนเราก็ได้ดึงสะสมเข้ามาในตัวของเราแล้ว อย่างเช่น สมัยที่เราเรียนตรีโทเอกนะคะ เราก็ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาระดับหนึ่งแล้ว นอกจากนี้เนี่ยเราก็อาจจะขวนขวายเรียนรู้จากคนอื่นๆนะคะ หรือศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากหนังสือจากตำราบทความทั้งหลายทั้งปวงมาแล้วนะคะ ซึ่ง ความรู้ทั้งหลายเหล่านี้เราเองก็ต้องเป็นคนดำเนินกระบวนการใช่ไหมคะ เราเองก็ต้องเป็นคน อ่าน ฝึกฝน เขียน วิเคราะห์ สังเคราะห์ ความรู้ทั้งหลายเข้ามาไว้เป็นองค์ความรู้ในตัวของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เชื่อมต่อนะจากภายนอกเข้าสู่ตัวเรา ผ่านทางกระบวนการหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการเรียน การอ่าน การฝึกฝน การทบทวนนะคะ การแสวงหาการเขียนสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็น เป็นกระบวนการที่จะทำให้เราเนี่ยค่อยๆนำความรู้เหล่านี้เข้าสู่ตัวเรานะคะ แต่อีกกระบวนการหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นกระบวนการที่ทั้งเสริมทั้งย้ำที่จะทำให้ไอ้คลังความรู้ภายนอกเนี่ยเข้ามาเป็นการสะสมความรู้ในตัวเราได้เร็วมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องของกระบวนการทำวิจัยค่ะ เพราะว่ากระบวนการทำวิจัยเนี่ยมันจะช่วยเรามากเลยนะคะ ในการที่เราจะประมวล ความรู้เหล่านั้นนะคะมาผ่านกระบวนการวิเคราะห์สังเคราะห์นะคะ แล้วก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างจนกระทั่ง มันยึดโยงความรู้เหล่านั้นเนี่ยนะคะเข้ามาในตัวของเรา แล้วก็ก่อให้เกิดความรู้ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็เลยจะเกิดเป็นความเชี่ยวชาญแล้วก็ความชำนาญส่วนตัวของเราในที่สุดนั่นเองนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็มีข้อแนะนำนะคะ เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการที่จะ build expertise ของเราเนี่ยนะคะให้ให้มันเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือหนึ่ง นะคะ ให้เราพยายาม build จากด้านที่เราอยากจะมีความชำนาญ หรือด้านที่เราอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านด้านนั้นนะคะ เรียกว่าเป็นการพยายามที่จะหา niche ที่ชัดเจนของตัวเราเองนะคะ ซึ่งมันก็ควรจะเป็นด้านที่เบสมาจากความรู้เดิมที่เรามีหรือว่าตามสาขาวิชาการเดิมที่เราเนี่ยมีหรือว่าถนัด นะคะ ก็คือถามตัวเราเองนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะเก่งไปในทางไหนนะคะ เลือกสาขาด้านที่เราอยากจะเก่ง อยากจะชำนาญนั้น ด้านที่เราเก่งเนี่ยเรามีความถนัดด้วยไหมนะคะ เราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้อีกเยอะไหมนะ หรือแบบบางทีเราอาจจะมีอยากจะแบบ บิวไปด้านด้านอื่นที่ไม่ใช่ด้านเดิมที่เรามีเนี่ย ก็ต้องถามนะคะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันเยอะไหมนะคะ หรือว่าอาจจะต้องถามว่าแล้วมีคนเก่งด้านนั้นอยู่เยอะแล้วหรือยัง เราจะฉีกแนวออกมาให้เราเนี่ยยูนิคหรือว่าแตกต่างจากคนอื่นได้บ้างอย่างไรนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย คิดว่า เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องค้นให้เจอนะคะว่าสิ่งที่เราอยากจะ build ไปจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรคะเพราะว่าถ้า core ตรงนี้ของเราเนี่ยไม่ชัดเจนหรือแก่นของเราไม่ชัด มันก็ยากเหมือนกันนะคะที่เราจะไปไป build ให้ลึกในความชำนาญด้านนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกอยากให้มองตรงจุดนี้ก่อนนะคะ พอได้แล้วเนี่ยนะคะ พอได้ core expertise ที่เรากำหนดได้จากการเลือกจากการพิจารณาเรียบร้อยแล้วว่าโอเคด้านนี้จะเป็นด้านหลักเป็นแก่นของเราแล้วเนี่ยนะคะ ต่อมาค่ะ เราอาจจะเลือกนะคะสาขาที่สามารถที่จะบูรณาการเชื่อมโยงกับไอ้ core expertise ของเรานะคะที่มันจะเป็น niche ของเราเนี่ยนะคะเอาไว้อีกสัก หนึ่งถึงสอง สาขา อาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบมีความถนัดหรืออาจจะเป็นสาขาที่เรามีทีมที่เราสามารถร่วมวิจัยได้แล้วเรา happy เราสนุกกับมันหรืออะไรพวกนี้นะคะ ลองเลือกดูนะคะสาขาที่จะบูรณาการได้ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะไม่ไม่ตายตัวไม่แข็งตัวจนเกินไปทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดต่อเติมแล้วก็ได้หัวข้อวิจัยนะคะที่มันอาจจะเป็นหัวข้อใหม่ๆมากขึ้นนะคะหรือเป็นข้อที่มัน unique มากขึ้นจากการที่เราบูรณาการศาสตร์ที่เฉพาะเจาะจง หนึ่งถึงสอง ศาสตร์เข้าไปนะคะ ทีนี้เนี่ยตรงจุดนี้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยได้พอเราได้สาขาเสร็จแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยช่วยเพิ่มความเข้มแข็งให้เราได้นะคะ โดยการที่เราจะเพิ่มความเข้มแข็งให้สาขาวิชาการของเราเนี่ยก็คือต่อไปนี้คือพอเราเลือกได้แล้วนะคะว่า niche ของเราอยู่ประมาณนี้เวลาที่เรา build อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ให้เราพยายามโฟกัสไปที่สาขาหรือว่าด้านที่เราอยากจะมีความชำนาญนะคะ โดยหมายถึงว่าไม่ว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะรีวิวอ่าน paper เราจะสะสมความรู้ด้านไหน เราจะติดตามเทรนด์ตามอะไร หรือเราจะ publish อะไรเนี่ย ให้เรา follow ตาม niche ที่เราได้เลือกเอาไว้นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ มันจะมีข้อดีอย่างนี้ค่ะ ข้อดีก็คือว่าเวลาที่เรา build ไปตาม niche ที่เราเลือกแล้วเนี่ยนะคะ มันจะประหยัดเวลาและมันจะทำให้เรามีประสิทธิภาพมากๆเลย เพราะว่าหนึ่งเลยอันดับแรกเลยนะคะที่พบมากับตัวเลยก็คือว่าเวลาที่เราจะรีวิวงานนะคะ Database ของเราเนี่ยจะแคบลงเยอะมาก จากที่เราเคยสนใจแบบกว้างๆ หัวข้อนั้นก็สน หัวข้อนี้ก็สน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 ไปหมด แล้วก็ไม่ได้กำหนดโฟกัสของตัวเองเนี่ยค่ะ บางทีเราจะถูก distract ได้ง่ายมากเลยนะคะเวลาเรารีวิวหรือเวลาเราจะเก็บ Database เก็บคลังฐานข้อมูลของเราอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะสเปะสปะนะคะ แล้วมันจะทำให้เราเสียเวลา คือไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถเก่งในด้านหลาย ๆ ด้านที่เราอยากจะทำนั้นได้ แต่หมายถึงว่าเราจะต้องไปเสียเวลามากกว่าคนอื่นในการที่เราจะ build expertise ด้านใดด้านหนึ่งลงไปนะคะ ทีนี้เนี่ยอาจารย์เห็นจากประสบการณ์เพื่อนอาจารย์ด้วยกันนะคะที่ เขาเนี่ยมี niche ของเขาชัดปุ๊บเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาจะทำงานวิจัยอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เขาก็จะคุ้นเคยกับ literature ที่เขาต้องรีวิว คือมันจะอยู่ประมาณเนี้ยนะเขาติดตามเทรนด์ได้ง่าย เพราะว่าก็คือ niche ของเขาชัดนะคะ เขารู้ว่า journal ไหนที่เขาจะต้องอ่านบ้างเนาะ พอมันมี paper ใหม่ๆออกมา เขาก็ตามเทรนด์ได้ง่ายค่ะ เขาไม่ต้องไปเที่ยวเปลี่ยนเอ่อเอ่อ area of expertise ไปเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ มันก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้เขามากเลย เขาจึงเป็นคนที่เกิด productivity สูงนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมี niche แล้วก็มีโฟกัสของเขาที่ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ก็คิดว่าในการที่เราจะสร้างความเชี่ยวชาญนะคะผ่านทางการวิจัยได้นะคะสองตัวที่เราจำเป็นที่จะต้องเอ่อให้ความสำคัญกับมันเนาะก็คือเรื่องของการที่เราจะเอาคลังความรู้ที่อยู่ใกล้ๆเรารอบมือเราภายนอกเนี่ยนะคะเข้ามาเป็นห้องสมุดของเราที่เราจะสามารถหยิบใช้นะคะได้อย่างสะดวก ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่ที่ว่าเราต้องรู้จัก Database ที่ดีที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะเป็น Database ที่น่าเชื่อถือได้แล้วก็ให้แนวคิดให้เทรนด์ให้บทความที่มันดีๆกับเราอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งละที่เราจะต้องรู้จักกับมันนะคะแล้วก็สองก็คือเรื่องของการสร้าง library ส่วนตัวห้องสมุดส่วนตัวที่จะเป็นที่ที่เราสามารถเก็บบทความต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราอยากจะ build นะคะแล้วสามารถที่จะอ่านได้ทำโน้ตได้สะดวกและนำมาใช้งานในการอ้างในอะไรต่างๆได้สะดวก อันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยเราด้วยนะคะในการที่เราเมื่อเราอยากจะทำวิจัยเมื่อเรารู้แล้วว่าการทำวิจัยจะช่วยเราในการสร้างความเชี่ยวชาญเราก็อย่าลืมทำความเข้าใจกับเรื่องเหล่านี้นะคะแล้วก็หาตัวช่วยกับมันนะคะซึ่งส่วนหนึ่งที่อาจารย์เคยทำไว้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้เนี่ยค่ะโปรแกรม Mendeley นะคะในการดึง Database จากข้างนอกเนี่ยเข้ามาเก็บเป็นห้องสมุดส่วนตัวของเรา แล้วก็สามารถที่จะหยิบมาใช้มาอ่านมาไฮไลท์มา make note นะคะหรือว่าเอามาใช้อ้างอิงได้สะดวก ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีมันก็ไม่ได้มีแค่โปรแกรมที่ช่วยนี่คือ Mendeley อย่างเดียว อีกตัวหนึ่งที่ก็น่าสนใจก็คือเรื่องของการใช้ Zotero นะคะ เพราะว่าสองตัวนี้มันจะอยู่บน web base ทั้งคู่แล้วมันจะ sync กันได้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าอาจารย์เนี่ยจะชอบ Mendeley ตอนนี้ยังคงชอบ Mendeley อยู่เพราะว่าพื้นที่ในการจัดเก็บเนี่ยมันให้เราเก็บ library ของเราได้ถึงสองกิกนะคะ Zotero ให้เราแค่สามร้อยเมกนะคะก็ยังน้อยเกินไปนะคะ ทีนี้ นอกจากตรงส่วนนี้แล้วนะคะ ที่เราอยากจะเป็นตัวสร้างความเชี่ยวชาญ แล้วก็ใช้กระบวนการวิจัยเข้ามาช่วยหรือความสร้างความเชี่ยวชาญโดยถึงแม้จะไม่ผ่านงานวิจัยก็ตามนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทักษะแล้วก็เรียนรู้นะคะ ก็คือเรื่องของการพยายามที่จะดึงความรู้เนี่ยเข้ามาสะสมในตัวเองนะคะ ผ่านทางการเรียน การอ่าน การเขียน การวิเคราะห์อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งอาจารย์เองก็เคยทำคลิปบางส่วนไว้นะคะ ที่พูดในเรื่องของเนี่ยค่ะ เอ่อ เรื่องของการทบทวนวรรณกรรมก็ดี การอ่าน การสังเคราะห์ รวมไปถึงการเขียนนะคะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยเราในการพัฒนาทักษะด้านนี้ แล้วก็นำเราไปสู่ความเชี่ยวชาญที่เราต้องการนะคะ ไม่เพียงแต่ช่องของอาจารย์นะคะ ช่องของท่านอื่นๆ หรือของมหาลัยอื่นๆ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่เยอะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปหาแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ดูนะคะ วันละนิดวันละหน่อยหาทางที่จะช่วยเราในการที่จะพัฒนาตัวเองเข้าสู่การสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการเพื่อให้เราเนี่ยเป็นนักวิชาการที่แข็งแกร่งให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็พยายามที่จะหนุนใจนะคะ ให้กำลังใจกับอาจารย์ทุกท่านนะคะ ว่าการทำวิจัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ build expertise นะคะ ที่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกบังคับ หรือว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะรู้สึกเหมือนกินยาขมนะคะ แต่ว่าเราควรจะรู้สึกสนุกกับมันนะคะ เพราะว่าในขณะที่เรา build expertise ส่วนตัวของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะมีผลต่อเนื่องนะคะ ไปยังนักศึกษาที่อยู่ใกล้ตัวเราไปยังชุมชนสังคมโดยอัตโนมัตินะคะ และที่สำคัญมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยเรานะคะ ในการที่จะ build expertise หรือว่าสร้างความแข็งแกร่งทางวิชาการอย่างที่เรามุ่งปรารถนาในที่สุดได้นะคะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมีซีรีส์ที่จะออกมาใหม่ก็จะเป็นซีรีส์ของการปรับจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งในด้านของการเขียนประเด็นต่างๆนะคะ ที่เป็นองค์ประกอบของโครงร่างวิจัยก็ดีนะคะ หรือว่าเป็นรายงานวิจัยก็แล้วแต่นะคะ อย่างเช่นจุดอ่อนในเรื่องของการเขียนบทนำนะคะ จุดอ่อนในเรื่องของการทบทวนวรรณกรรมนะคะ แล้วเราจะปรับมันให้เป็นจุดแข็งได้ยังไงนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็กด subscribe ไว้นะคะ ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ตามสะดวกเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ